ทำอะไรอยู่ครับ
อ่ะทุกคนควีนโอกำลังคัดมังคุดอยู่ค่ะ ตอนนี้ควีนโออยู่ที่สวนที่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วทำการคัดมังคุดเพื่อที่จะส่งขายออนไลน์อะค่ะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมทำเรื่องทุเรียนแล้วก็มาขายมังคุดออนไลน์ ด้วยความที่มังคุดนะคะ เวลาขายในสวนเนี่ยหน้าสวนจะราคาไม่ค่อยแพงมันถูกมากๆเลยควีนโอก็มาขายออนไลน์ดีกว่าค่ะ เพราะว่าส่งให้แต่แบบเป็นเพื่อนๆ หรือคนที่รู้จักหรือคนที่สนิทรักกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ส่งเยอะนะคะ ข้างหน้าของควีนโอเนี่ยค่ะเอาแพนไปดูเลยค่ะ ก็จะมีมังคุดหลายสีหลากหลายไซส์มากเลย ก็จะคละไซส์กันไปนะคะ แต่ว่าเวลาที่ควีนโอส่งไปเนี่ยค่ะ ก็จะส่งไปทุกสีเลย จะไม่ได้ส่งสีดำสนิทขนาดนี้ไปนะคะ สีดำๆแบบนี้ควีนโอไม่ส่ง เพราะว่าเรารู้ว่าเวลาส่งไปเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเดินทางเผื่อประมาณ สอง วันหรือ สาม วันด้วยซ้ำเผื่อแบบเผื่อไปเลยนะคะ ถ้าปกติแล้วอ่ะประมาณลูกสีม่วงอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นลูกที่กำลังดีมากเลยค่ะ ไปถึงลูกค้าก็จะเป็นออกสีแบบม่วงๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ลูกแบบนี้นะ ลูกอมสีชมพู ถ้าเกิดว่าติดเป็นลูกสีแบบช้ำเลือดช้ำหนองเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะ ก็สามารถที่จะทานได้เพียงแต่ว่าควีนโอจะวางพวกเนี้ยอยู่ใต้กล่อง แล้วก็จะวางซ้อนทับชั้นที่สองเป็นสีอมม่วง อมชมพู แล้วก็ด้านบนเนี่ยค่ะ ก็จะวางลูกสีม่วงแบบเนี้ยไปข้างบนไปถึงแล้วก็สามารถที่จะหยิบชั้นด้านบนที่เป็นสีดำๆทานได้ก่อน แล้วก็ชั้นต่อมามันก็ค่อยๆสุกค่อยๆแบบตามไล่ระดับมาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะว่าส่งไปแล้วจะกินได้ทั้งหมดไหมกินได้ทั้งหมด เลือกความสุขเลือกระดับความหวานที่คุณชอบได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่ามันจะยังไม่หวานมากแค่ใส่ในลังเหมือนเดิมเลยค่ะลังลังแบบเนี้ยค่ะเนี่ยลังแบบเนี้ยที่ที่คุณโอส่งเนี่ยค่ะทิ้งไว้บ่มไว้หนึ่งคืนหรือสองคืนก็ได้ให้มันสีมันเข้มขึ้น มันจะหวานขึ้นมากค่ะ อันนี้ก็ผ่าเมื่อกี้ก็ขาวขาวหมดเลยนี่ หืมผ่าให้ดูดีกว่า คือกินทุเรียนมันก็หวานหวานหวานแสบคอใช่ไหมกินมังคุดสวนควีนโออ่ะมันจะมีความหวานแต่มันจะติดอมเปรี้ยวนิดนิดค่ะเป็นความหวานอมเปรี้ยวซึ่งมันอาจจะยังไม่ลืมต้นด้วยแหละเพราะว่าเราเพิ่งเก็บสดมาตะกี้เลยนี่ค่ะ สวยไหมสวยมากควีนโออยากจะให้ทุกคนได้ชิมแบบนี้จริงๆค่ะ ถ้าใครที่สนใจทานมังคุดสวนควีนโอนะคะ ส่งออนไลน์แล้วค่ะ ก็มี สอง ขนาดนะคะ กล่อง ห้า กิโล หกร้อย บาท กล่อง สิบ กิโล หนึ่งพันห้าสิบ บาท เป็นราคาเดียวรวมทุกอย่างแล้วค่ะ จัดส่งค่ากล่องส่งทั่วประเทศไทยเลยค่ะ มี สอง ราคาเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากจะทานก็ทักมานะคะ ใน ไลน์ แอด แอท ควีนโอ คิว ยู อี อี เอ็น โอ เอช แล้วก็ควีนโออ่ะกลับที่บ้านนะคะ ก็จะคัดมังคุดสดๆ สวยๆ แบบนี้ไปให้คุณเลยค่ะ เลือกมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ขอไปคัดมังคุดต่อ แต่คัดมังคุดเนี่ย <laughs> สงสัยจะไม่พ้นมังคุดลูกนี้ก็ต้องเสร็จควีนโอเหมือนเดิมนะคะ หืม อร่อยมาก